เอาเอาเอาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครับ นี่ครับ ที่ว่านุกนุกกันลาวันนี้สคริปต์นะวันนี้นะ ดู วิธีโบราณนะครับนะอันนี้เป็นการคัด อ่าคัดแกนเกียร์นะครับนะเดี๋ยวดู ปานเลยจัด หาดูยากนะครับนะคนถึงไม่มีที่ไหนเลยเนี่ย เลยกดดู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 เลยกดจากดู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 เลยดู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  เบาเบาไปดูเรื่องดีพี่วัยรุ่นวัยรุ่นปานจัด ไม่มีแต่ไหนเลยครับนี่มีตีนี่ตีเดียวไม่ก็ว่า <laughs> ไอ้อะไรก็สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย อ่านกนกกำกำนะครับนะใกล้เครียดแต่มันก็ได้ผลจริงนะครับนะแต่ใครต้องการเอาไปเรียนแบบก็ลองได้เลยหามาครับ นู่นครับนู่นเดี๋ยวนู่นอ่านั่นครับมัน
มันไม่ให้เกียงเดี๋ยวมันได้ผลในระดับหนึ่ง
อ่าอ่ามันก็ดีวะนะครับนะ อืมถือว่า ก็ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรเลยครับผ่านอยู่ผ่านอยู่ มันมีเป็นนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับ อ่า ไม่มีเทไหนมีเทเดียว อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับนะสำหรับอูนี่ <laughs> สามนุ่มสามมุมช่วยๆครับ ทั้งหมดอ๋อนี่นี่นี่มามานี่ตรงตรงตรงนุ่มลานี่มานี่
จากจากกับพวกนี้นี่
<laughs> ช่วยช่วยกันเลยครับนะเออ สามัคคีครับอูนี่ไม่ต้องห่วง อะไรก็ช่วยช่วยกันไป แต่ถ้ามี มีเศร้าๆอะไรก็ไม่ได้นะครับนะของใครของมันอ่ะนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแบ่งกัน <laughs> ครับของคันนี้ก็เปลี่ยน ชุดเกียร์นะครับนะคันนี้ อันนี้ดีพอดีคันนี้ ครับ ชุดเกียร์พ่วงเกียร์ จัดของไม้ไปเลยนะครับนะคันนี้ เกียร์มันนอนครับคันนี้ เพราะว่าลูกปืนตัวนี้เป็นนี่ลูกปืนเข้มนะครับมันมีปัญหาตัวนี้ ครับมันเป็นตามหมดนะครับนะถึงพอดีชุดเกียร์มันก็เพื่อมันก็นี่กันครับ นี่ของมันครับชุดนี้ นี่ลูกปืนเข้มนะครับนะ อ่า อ่านี่ครับอันนี้จุดเฟืองไม้ตัวนี้นี่ได้ทำการประกอบชุดไม้แล้วครับนะ ไอ้นุ่งของมือสอง อันนี้ของมันเลยครับอันนี้ อันนี้ของติดรถชุดนี้นะครับ คันนี้เกียร์ฮอนนะครับนะเกียร์ฮอนแต่ฮอนไม่นัดเท่าไหร่ครับ มีอาการเสียงดังเบาๆ ถึงเกียร์เวลาพอร้อนๆถึงเข้าเกียร์ก็ได้กัน พอลูกปืนเข้มนี่ครับมัน นี่ครับรวงเลย รุดรวงมาเลย มันล้วมทำให้แกว่ง อันนี้ของดีพอดีนะครับคันนี้ ดินพอดี
นั่นจะยกกัน